สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมพัดครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Ideo sukhumvit เก้าสิบสาม ครับ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการของบริษัทอนันดา Development ครับ แล้วก็ชื่อของคอนโด Ideo เนี่ยหลายๆคนคงคุ้นเคยกันดีแล้วนะครับว่าเขาอ่ะมักจะสร้างใกล้ บี ที เอส นะครับ และเช่นเดียวกันกับที่นี่นะครับเขาสร้างใกล้ บี ที เอส บางจากระยะห่างไม่ถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นระยะเดินที่ใกล้มากๆเลยนะครับ ในโครงการนะครับก็จะมีห้องอยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบได้แก่ Studio One Bed และ Two Bed นะครับ แต่ในวันนี้ผมพาทุกคนมาดูห้อง One Bed ขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร ข้างในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ เข้ามาในห้องนะครับ โซนแรกที่เราเจอเลยก็จะเป็นบริเวณ living area ครับ มาดูโซนนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่ใส่ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร สอง ที่นั่งนะครับ ถัดมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณโซฟาครับ ซึ่งโซฟาเนี่ยก็จะตรงไปยังบริเวณชั้นวางทีวีนะครับ ให้เป็นลานพักผ่อน เป็นโซนพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของบริเวณนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้าที่อยู่ด้านล่างครับ แล้วก็ข้างบนนะครับก็จะเป็นพวกระบบไฟภายในห้องครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำครับ เข้ามาในโซนห้องน้ำนะครับ บริเวณแรกที่เราเจอเลยก็จะเป็นสุขภัณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นโถสุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับ ถัดไปเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ไว้ให้นะครับ ถัดไปในโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนเปียกซึ่งมี partition กั้นแยกไว้ให้ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ออกมาจากโซนห้องน้ำนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสองโซนที่เหลือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็ทางทางนี้เป็นห้องครัวครับ เข้ามาในห้องนอนนะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าห้องเนี่ยมีความโล่งมากนะครับ ที่เราเห็นนะครับ เป็นเตียงขนาด หก ฟุต ขนาดใส่เตียงใหญ่ขนาดนี้ไปแล้วนะครับ ยังมีพื้นที่สเปซว่างตรงนี้อีกนะครับ ทำให้ห้องเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่ครับ แล้วก็ภายในห้องนี้นะครับวิวที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นวิวฝั่งทิศใต้นะครับ ก็จะหันหน้าไปทาง True Digital Park นะครับ เข้ามาโซนครัวนะครับ จุดแรกที่เราเจอเลยก็คือตรงนี้ครับ บริเวณ partition นี่ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นสำหรับคนที่ชอบทำครัวนะครับ เราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่น ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ตู้เย็นครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นบริเวณอ่างล้างจานนะครับ เป็นซิงค์หนึ่งหลุมแล้วก็ถัดไปเนี่ยตรงซ้ายมือสุดเลยก็จะเป็นเตาไฟฟ้า แล้วก็มีฮูดดูดควันไว้ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของ storage เก็บของก็มีให้เยอะเลยนะครับ เนี่ยเราสามารถใส่ของต่างๆได้แบบเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของซ้ายมือของผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะ ให้เราสามารถจริงๆมานั่งกินข้าวตรงนี้ได้ แล้วก็มานั่งชิลยามค่ำคืนในบริเวณนี้ได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคอนโด Ideo sukhumvit เก้าสิบสาม ที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้นะครับ ห้องนี้เป็นห้อง one bed ขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร สำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้ ช่องทางติดต่อก็อยู่ใต้ description นะครับ วันนี้ผมต้องลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปของผมนะครับ ผมพยายามจะนำห้องสวยราคาดี เอามานำเสนอแก่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมต้องลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ